สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านที่การต้อนรับมาเป็นอย่างดีสำหรับในส่วนของคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีสิงห์แต่ตรงนี้จะเป็นของเดือนสิงหาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ทราบว่าลัคนาของตัวฉันเองนั้นอยู่ราศีใด ขอให้ท่านลองย้อนกลับไปฟังคลิปวิดีโอเก่าๆ ซึ่งผมเองนั้นก็จะแจกแจงไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ขอเริ่มต้นของดวงลัคนาราศีสิงห์ครับ สำหรับลัคนาราศีสิงห์นั้นโดยมากนะครับวิถีชีวิตดาวประจำตัวของท่านคือดาวอาทิตย์ ในเดือนนี้โคจรเข้าสู่ภพที่เรียกว่าวินาศนะครับ วินาศในที่นี้ท่านอย่าเพิ่งคิดในแง่ร้ายเกินไป เพราะว่าดาวประจำตัวของท่านเองนั้น ยังถูกห่อหุ้มด้วยดาวศุภเคราะห์ยังสัมพันธ์ดาวการเงินนะครับ จึงส่งผลทำให้แม้ว่าตกภพวินาศก็จริง แต่จะทายร้ายไม่ได้นะครับ หมายถึงว่าในระยะนั้นตัวท่านเองอาจจะลดบทบาทไปเป็นเบื้องหลังนะครับ หรือแม้กระทั่งชีวิตในระยะนั้นท่านเองอาจจะเหมาะหรือมีโชคลาภจากทางต่างถิ่นจากแดนไกล ในด้านสุขภาพอาจจะมีบ้างที่ภพวินาศอาจจะทำให้ท่านเจ็บป่วยได้ แต่ตรงนี้ต่อให้ท่านเจ็บป่วยสักปานใดก็ตาม ท่านก็ยังพอที่จะหายดีได้ครับ ไม่เป็นไร ลัคนาราศีสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ดาวประจำตัวจะยกเข้าราศีสิงห์ได้ตำแหน่งดาวเกษตรนะครับ ตรงนี้จึงส่งผลทำให้วิถีชีวิตตัวท่านเองนั้น มีความมั่นคงสมบูรณ์ดีนะครับ แล้วก็เกษตรนั้นเป็นดาวที่มีความเข้มแข็งตั้งมั่นนะครับ แม้ว่าจะเจอเรื่องร้ายๆอะไรก็จะผ่านพ้นไปได้ แล้วก็ในระยะนี้ท่านก็มักเป็นตัวของตัวเอง ชื่อเสียงเกียรติยศในระยะนี้ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีครับ การที่ดาวเกตเล็งลัคนาราศีสิงห์นั้น หลายๆท่านก็มักจะถูกโฉลกที่เรียกว่าต่างประเทศนะครับ หรือในระยะนี้เดือนนี้ท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องวัดวาอารามการศาสนามากขึ้นนั่นเองครับ วิถีชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของลัคนาราศีสิงห์นั้น ดาวพุธเป็นดาวเกี่ยวกับเจ้าเรือนการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกโคจรสู่ภพวินาศก็จริงนะครับแต่ยังร่วมกับดาวประจำตัวจึงทำให้ตัวท่านเองนั้น ยังสามารถหาเงินได้มีเงินไม่ขาดจะถูกโฉลกกับเงินต่างถิ่นเงินที่ได้มาจากแดนไกลนะครับ บางท่านได้เงินประเภทชดเชย หรือเงินที่ฟุกๆที่ท่านเคยหลงลืมไปแล้วก็ได้นะครับ ถือว่าท่านก็ยังมีโอกาสได้เงิน ช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ ดาวพุธกระดุมพระการเงินจะจรในตำแหน่งที่เรียกว่าราชาโชคมหาจักร ในระยะนั้นนะครับ การเงินดีมีเงินไม่ขาดได้เงินด้วยความเสน่หา บางท่านก็ยินยอมที่จะให้เงินกับท่านนะครับ ก็เรียกได้ว่าการเงินยังดีนะครับ ยังหาเงินได้นั่นเอง วิถีชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของการงานของลัคนาราศีสิงห์นั้น โดยมากดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพกัมมะ โคจรเข้าสู่ภพลาภะตรงนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ตรงที่ว่างานของตัวท่านเองนะครับ ก็ยังพอเจริญรุ่งเรืองได้ บางท่านอาจจะทำงานมากกว่าหนึ่งชิ้น มากกว่าหนึ่งอย่าง มากกว่าหนึ่งอาชีพในระยะนั้น แต่อย่างน้อยนะครับ ด้วยความที่มีดาวบาปเคราะห์ยังเบียนดาวศุกร์กัมมะการงานอยู่ จึงส่งผลทำให้วิถีชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของการงานของลัคนาราศีสิงห์นั้น ยังไม่ได้สบายครับ มักจะมีภาระในเรื่องของการงาน มักเจองานหนักงานเหนื่อยงานยาก แต่พอช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วดาวอังคารยกราศีออกไปวิถีชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็ยังเบามากขึ้น แต่จะหายสนิทซะเลยทีเดียวเลยก็ยังไม่ได้ครับ ก็เรียกได้ว่าภาระเรื่องการงานยังมีอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมถือว่าสำหรับท่านที่ทำธุรกิจเป็นของตนเอง แม้ว่าจะเหนื่อยสักปานใดก็ตามนะครับ แต่ท่านได้เงินแน่นอนครับสำหรับท่านนะครับต้องการจะขยายงาน อยากจะทำอะไรก็ตามแต่ก็เริ่มที่จะศึกษาตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปได้แล้ว เพราะว่าดาวศุกร์นะครับได้ดาวศุภเคราะห์ทำมุมดีถึงหลายดวงเหมือนกันนะครับ จึงส่งผลทำให้ตัวท่านเองยังขยายงานได้ แต่ผมแนะนำลัคนาราศีสิงห์ก็ขอให้ขยายแบบพอประมาณ เพราะว่าในเดือนถัดๆไป ดาวราหูนะครับจะยกเข้าสู่ภพการงานนะครับ บางทีทำอะไรต้องระมัดระวังไว้บ้าง ตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ในเรื่องเกี่ยวกับความรักของลัคนาราศีสิงห์นั้นสำหรับท่านเองที่มีคู่ครองอยู่แล้ว โดยมากนะครับ อาจจะมีบ้างครับที่มักไม่ค่อยลงตัวเกี่ยวกับเรื่องความรัก เพราะว่าดาวเกตในเดือนนี้โคจรเข้าสู่ภพที่เรียกว่าปัตตนิคู่ครองนั่นเอง หลายๆท่านมักจะหัวเสียในเรื่องของคู่ครอง ขัดแย้งกันบ้างวุ่นวายบ้างเป็นเรื่องธรรมดา ในระยะนี้คู่ครองมักจะหวาดระแวงคิดมากจิตตก ก็ขอให้ท่านไปประเร้าประโลมปลอบโยนกันให้ดีนะครับ และรวมถึงนะครับในเดือนนี้บางท่านก็คู่ครองก็สุขภาพก็เจ็บป่วยได้ครับ สำหรับท่านที่ยังไม่มีคู่ครอง หากท่านรักใครหรือชอบใครสักคนหนึ่งในระยะนั้น คนที่ต้องโฉลกกับตัวท่านเองในระยะนั้นนะครับ การที่มีดาวเกตโคจรเข้าสู่ภพปัตตานิ ท่านก็จะถูกโฉลกกับประเภทที่ว่าได้คนต่างชาติหรือคนไกลเป็นคนต่างถิ่นนั่นเองครับ แต่อย่างน้อยต้องสืบประวัติเบื้องหลังพื้นเพไปให้ดีเพราะว่าท่านไม่ได้ค่อยสนิทกับเขามาก สำหรับลัคนาราศีสิงห์นั้นคงมีเพียงเท่านี้ครับ